I'm fast as fuck.
รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ตกวันละ 100 กว่าบาท SUZUKI CELERIO 1.0 GL ปี 2022 บอกเลยนะคะว่าคันนี้ไมล์เพียง 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง และราคานี้ ที.อาร์.คาร์จัดโปรโมชั่นให้เลย ในราคาพิเศษเพียง 299,000 บาท ตกผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาท และตกวันละ 100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆค่ะตะมุตะมิเลยทีเดียว เรามาดูภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ เขาได้เป็นเครื่องยนต์ 1.0 เราบอกเลยว่าประหยัดมากๆเลย และภายในห้องเครื่องสวยสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยค่ะคานด้านหน้าได้เดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบรอบฝากระโปรงนะคะ ก็ไม่มีรอยแกะขยับเช่นกันค่ะ คันนี้ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย รถคันนี้นะคะ ได้เป็นสีเทาเข้มบอกเลยว่าสีสวยมากๆ และได้เป็นสีเดิมบางรอบคันเลยค่ะ คันนี้โอ้โหเขายังให้กันสาดมาถึง 4 บานเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะเราก็ได้มานั่งภายใน SUZUKI CELERIO คันนี้กันแล้วค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้แคบอย่างที่คิดเลยนะคะ และไมล์น้อยจริงๆเลย ไมล์เพียง 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ดีไซน์สวยงามค่ะ ลูกเล่นของเขาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย และไม่พอนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีเชื่อมต่อ USB และ AUX ให้ด้วยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วค่ะ เขายังมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะคะเยาก็ได้มานั่งเบาะผู้โดยสารด้านหลังแล้วค่ะ บอกเลยว่าไม่ได้แคบเลยหัวเข่าเยานี่ก็ยังเหลือๆเลยนะคะ และเพดานด้านบนศีรษะนะคะ ก็ไม่ติดใดๆเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Celerio คันนี้นะคะ นี่เลยเขาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมที่ฉีดน้ำกระจกหลังมาให้ด้วยค่ะ และเท่านั้นยังไม่พอระบบความปลอดภัยของเขาก็จัดเต็มให้เหมือนกันนะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์ถอยให้ถึง 2 จุดเลยทีเดียว เดี๋ยวเราพาไปชมภายในด้านท้ายกันดีกว่า นี่โอ้โห มีฐานรองให้แบบนี้ด้วยนะคะ ด้านท้ายก็เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยค่ะเบาะแถวหลังนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ บอกเลยว่าเก็บของได้จุใจมากๆ เดี๋ยวเราพามาส่องความเดิมๆของรถคันนี้กันเลย นี่นะคะน็อตด้านท้ายของเขาก็ไม่มีรอยแกะขยับเช่นกันค่ะ ด้านท้ายด้านหน้า ตัวรถเดิมๆจากโรงงานแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ SUZUKI CELERIO 1.0 GL ปี 2022 แล้วไมล์เพียง 10,000 กิโล โอ้โห บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ด้วย วันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลย ในราคาพิเศษเพียง 299,000 บาท ตกผ่อนเดือนละ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง และรายวันวันละ 100 กว่าบาท บอกเลยว่าผ่อนเบาๆกว่ามอไซค์แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Celerio คันนี้นะคะ สามารถติดต่อทาง ที.อาร์.คาร์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0894423774 นะคะ แล้วอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ